สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ครับมีข่าวดีพี่น้องเอ้ย ข่าวดีลีลอพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ดีใจแฮงๆ พี่น้อง ดีใจแฮงๆ มีเอื้อยใหญ่ใจดีทางประเทศนอกเนาะ สองคนเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้หลานชายเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
หรือว่าน้องนำโชคเพิ่นเนาะ เพิ่นฝากมาให้น้องนำโชค
เปิดมามีข่าวดีแล้วพี่น้องเนาะ
ข่าวดีและฝากเงินมาให้เนาะๆ
ข่าวดีมาก
เอื้อยใหญ่ใจดีสองคน เพิ่นฝากมาให้คนละ 50 เหรียญเพิ่นว่า ก็ให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อ สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเลยเด้อ สิทธิ์เกิดอิหยัง หยังบัด
คิดสิ่งใด
ก็ให้สมดังปรารถนาเด้อเอื้อยเด้อ อยู่นำลูกนำน้องนำนุ่งนำหลานตลอดไปเนาะ เอื้อยฝากมาให้คนละ 50 เหรียญ ก็ให้เอื้อยคืนให้กลับไปคนละห้าพัน พันละพัน พันเหรียญ
คนละล้าน
คนละล้านล้านเหรียญบ่ สองคนเลยเด้อ ทั้งสองคนเลยเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเด้อเด้อ ที่เมตตาครอบครัวของเฮาเนาะ หรือว่าสงสารน้องนำโชค
คือตื่นเต้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอขอบใจเด้อเอื้อยเนาะ เอื้อยทั้งสองนั่นล่ะที่เมตตาน้องนำโชค หรือว่าครอบครัวของพวกเฮา ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บก็บ่ให้ได้ ความไข้ก็บ่ให้มี
สาธุ
คิดสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนา ขอให้เอื้อยพ้นภัยจากอันตรายทั้งปวงเลยเนาะ
สาธุ สาธุ สาธุให้ อ้าว ยังวะ บ่มีหยังเลยเนาะ บ่มีหยังตอบแทนเลยเด้อ มีแต่คำอวยพรให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ก็ถือว่าดี ดีแล้วเนาะ ส่ำนี้
เอื้อยเพิ่นก็อยู่ทางประเทศหยังเนาะ อเมริกา
อเมริกา
อเมริกาเบิดสอง
ทั้งสองเพิ่นฝาก
เอื้อยใหญ่ใจดีเนาะ
เพิ่นฝากมาให้แต่มื้อวันจันทร์เนาะ เฮาก็ไปเอาเงินเอื้อยเอ้ย
เฮาไปเอามา
แต่ว่าอันนี้แต่มันทันได้ลงเนาะ แต่ได้เฮ็ดคลิปขอบคุณเอื้อยเนาะ ก็ให้
ขอบคุณ ได้เลยเด้อ เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามเนาะ
ในใช้เงินบาดให้เบิ่งแหละ
บ่ทันได้โชว์ มีแต่ว่าเงิน เงิน บ่มีเงินเนาะพี่น้อง
เฮาได้มาแล้วเอื้อย
100
100 เหรียญเนาะ คนละ 50 เหรียญเอื้อยเพิ่นฝากมาให้ก็
เอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นให้คนละ
ได้ 3,000
เหรียญ
ได้ 3,000 กับ 60 บาทเด้อเอื้อยเด้อ
สอง สาม กับ 60 บาท
ขอบคุณหลายๆ เด้อเด้อ บ่มีหยังตอบแทนเนาะ
ขอขอบมกขอบใจเนาะ เฮาก็บ่มีหยังตอบแทนนอกจากคำว่าขอบใจ คำอวยพร
ขอบคุณ
โอ้ย จะเป็นอะไรบัด
กินข้าวแลงต่อพี่น้องเอ้ย
กินข้าวพี่น้อง
หลังจากที่เฮาเฮ็ดคลิปขอบคุณเอื้อยเพิ่น เฮากินข้าวแลงต่อเด้อเอื้อยเด้อ กินข้าวแลงต่อเอื้อย
เอื้อยมากินข้าวนำกันเด้อ
มาถึงคนนั่นแหละ บอกให้
FC ทุกคนที่เขามาฮับชมฮับเบิ่งเนาะ ผู้ฮับชมฮับเบิ่งแม่นหยังเนาะบัด
อันเดียวกันและส้มตำเบิ่งนะพี่น้อง แต่บ่มี FC คอยอุดหนุนก็มันสิบ่มีพวกเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
ก็บ่มีฮอดมื้อนี้ดอก
บ่มีฮอดมื้อนี้
ก็แม่น ถ้าเพิ่นบ่อุดหนุน เฮาสิมีกำลังใจเฮ็ดบ่ล่ะ
แม่น เพิ่นบ่
เฮาก็บ่ได้เฮ็ด
ถ้าบ่เพิ่นบ่คอมเมนต์ติชมเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ก็ขอขอบใจทุกคอมเมนต์ที่ติชมเฮาเข้ามาเนาะ แต่ละคอมเมนต์
เฮาบ่ได้ว่าหยัง ไปเว้าหยัง
บ่ว่าจะคอมเมนต์มาจังได๋ก็คอมเมนต์มาได้พี่น้อง เพราะว่าเฮาสิได้ปรับปรุงช่องของเฮาใหม่
แม่น ช่องน้อยๆ พี่น้องเอ้ย ฝากเลยเด้อพี่น้อง ຝາກເປັນກຳລັງໃຈເດີ້ພີ່ນ້ອງ. ເຈົ້າກິນເຂົ້າກັບຫຍັງບັດ ເມນູເຮົາ?
ປີ້ງໄກ່.
ປີ້ງໄກ່ພີ່ນ້ອງ ໄປໃຫ້ເບິ່ງຄັບ ປີ້ງໄກ່ ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ.
ອັນເກົ່າ.
ແກງໜໍ່ໄມ້ນັ້ນ ແຕ່ໝູ ເພນພີ່ນ້ອງ. ປີ້ງໄກ່ເຮົາ ຫາກໍປີ້ງພີ່ນ້ອງ. ແຈ່ວໝາກພິກ.
ມາອີກກະຖືກອີກ.
ແມ່ນບໍ່? ນ້ອງໂຊກນອນພີ່ນ້ອງ ອາກາດກໍໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອາກາດເປັນໜ້າຢູ່ເລີຍເນາະ.
ຄືເປັນໄຂ້
ອາກາດເຢັນເຢັນ.
ຄືເປັນໄຂ້ເດ.
ຈ້າ.
ນັ້ນ ໜາວແຮງ ເປັນໄຂ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຊິແຫບນະ.
ຊິມຸມເດີນ ຍົມຍາມໜ້າຢູ່ບໍ່ຊັ້ນນະ?
ຈັກເດີ.
ພໍກິນ.
ຍັງຢູ່ນີ້ ໄດ້ໄປ ເລືອກແລ້ວ ມັນເຂົ້າໄປ ມັນຢູ່ໃນຫຼືບ ໃນຫຼືບມັນນະ.
ໝົດເນາະ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບວມນ້ຳບໍ່?
ມັນເຂົ້າໄດ້ຫຍັງມັນນະ ມັນຫຼືບແຖວເນາະ. ຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນເຂົ້າແມ່ນຫີນ
ລູກບົດ
ລູກບົດເຂົ້າແຂ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃນເຂົ້ານີ້ ປວດໂພ.
ຝົນຕົກລະອາກາດເຢັນເດ້.
ເຢັນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິເມືອໄຖຫົວນາພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າມັນເປັນວັນພະເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ໄຖ ບໍ່ໄດ້ເມືອຊ້ຳ.
ກຳລັງວ່າຊິເມືອ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ເມືອ.
ແມ່ນ ກຳລັງຊິເມືອແລ້ວເພິ່ນໂທມາ ວັນພະເດີ ບໍ່ມາກໍຢ່າເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້ ໂທມາແຄນເຊິນໄວ້ກ່ອນ. ວັນພະນ້ອຍ ວັນພະໃຫຍ່.
ພະໃຫຍ່ ດັບເນາະ ພະ ມັນຈິນດັບແມ່ນບໍ່? ມັນກໍໃຫຍ່ເນາະ.
ຢາກກິນນ້ຳບໍ່? ຄືເຮັດກັບເຂົ້າເຮຍໃຫ້ກິນກ່ອນ. ໃຊ່ ຢາກກິນນ້ຳ.
ກິນກາຍໂຊກໃຫ້ລາບໄດ້ເນາະ ໄດ້ກິນນະ.
ຫຍັງ?
ອ້າຍລຸຍເຫັນຜູ້ສາວ. ແຈ່ວກໍປະຢັດເນາະ. ເຜັດ.
ກິນແຈ່ວນະ.
ມາ.
ແຂ້ວບານແລ້ວທີນີ້ ກິນເຂົ້າບໍ່ແຊບນະ.
ຄືເຈົ້າເຄີຍສອນເນາະ. ເຢັນອີ່ຫຼີ ອາກາດມັນນອນສະບາຍແລ້ວ.
ໜາວ ໜາວ ຮູ້ສຶກວ່າໜາວແລ້ວຢູ່.
ອາກາດຄືຍາມໜາວພີ່ນ້ອງ ເຢັນຫ້ວຍໆ ລົມພັດມາ.
ບໍ່ ຝົນຕົກທາງອື່ນ.
ຝົນຕົກບໍ່?
ເນາະ.
ກິນເຂົ້າໂຄດກັບຕຳໄກ່ພີ່ນ້ອງ ສຸດໂທ. ເລື່ອງພວກນີ້ກໍໜ້າຈະກິນ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ ແຊບຫຼາຍ ກິນຈົນບໍ່ປາກ. ມຸມມິມ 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 ສະບາຍມັນ ຄືຈັ່ງຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະເນາະ ລົມອື່ນເນາະ.
ລົມແຮງເລີຍ.
ລົມແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຟ້າວກິນເດີ ກິນບໍ່ອີ່ມ ຝົນຊິຕົກ.
เดือนบักบวบมัน หวานเนาะ หวานดี
หวานบ่
ພໍກິນຢູ່ ຫວານຢູ່ ຈະໄປກິນບໍ່? ຫວານຢູ່
ແມ່ບັກອືນະ ໄປກິນຢູ່. ແຊບເນາະ ອຸ່ນແຮງແຊບເນາະ.
ມັນເຂົ້າກັນ.
ເຂົ້າບໍ່ຕິບ.
ສອງຄົນກິນ. ໂພດໂພພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຕິບບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ກິນສອງຄົນກໍໝົດ. ກິນເຂົ້າແຊບອີ່ຫຼີ.
ກິນເພື່ອ ດຽວດຳນາ ບໍ່ມີແຮງດຳ.
ມີແຮງຄືເກົ່າແລ້ວ.
ຂ້ອຍຍັງຍອມຮັບວ່າຂ້ອຍກິນເຂົ້າຫຼາຍເດ້.
ຍັງກິນແຈ່ວບໍ່ຍາມນັ້ນ ບໍ່ມີແນວກິນບໍ່?
ກິນແຈ່ວແລ້ວຂ້ອຍ ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຫາ. ຊອບບໍ່?
ຍັງແລ້ວ ກ້ອງຕິດຢູ່. ເກັບພາບໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າຖືກໃຈຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເດີພີ່ນ້ອງ ກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນນຳພີ່ນ້ອງ. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.